แข็ง
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ้านแสงทองทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ครับ ภารกิจอันจวดจาดอีกแล้วครับ กับน้องตุ้ยครับผม มาอย่างน้องตุ้ยห้ามือนี่
เดี๋ยวมาซื้อของเขาบ้านไหมครับสามอย่าง
<laughs> ใหญ่บ้านไหมสมอ
ฮะ
ใหญ่บ้านไหม
อยากของซื้อ
<laughs> อย่ามาใหญ่บ้านเดี๋ยวแฟนครับเจ้าสิตกใจอีกเดี๋ยวไปเสียอีกก็สิมาอีกเด้เออนะครับ พอดีพาน้องตุ้ยมาซื้อตู้ซื้อเตียงซื้อที่นอนใหม่นะครับ พอดีน้องตุ้ยได้ห้องใหม่ง่ายห้องใหม่อีกนะครับ เข้าไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆสบายๆนะครับ ผมก็เลยน้องเลยว่าผ้าให้ให้ผ้ามาซื้อตู้ซื้อเตียงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องตุ้ยสิได้หยังแหน่มือนี้ อ่าเตรียมกันมาจากร้านน้องมือนี้
โอ้ยบ่หลายหรอก
<laughs> อะไรดอกแจ็คแสน
บ่พอแสน
<laughs> นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องตุ้ยกับผมก็นี่สิซื้อหยังแหน่เข้าห้องเพิ่นนะครับไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับผมเดี๋ยวตอนนี้มาเลือกเบิ่งแล้วครับฮอดหมองแล้ว ตอนนี้น้องตุ้ยกำลังเลือกที่นอนนะครับว่าสิเอาใหญ่หรือสิเอาน้อย อ่าเดี๋ยวเราลองเบิ่งครับลองเบิ่ง <coughs> มันมีหยังแหน่ล่ะตุ้ย มีครบบ่ อ๋อมีลิ้นชักพร้อม
เก็บของ
มันถอดได้เห็นบ่ตุ้ย
พอเขาอยู่ออกมามันก็ออกมา
อ๋อมันเป็นล้อเหรอ เหรอเออดีว่ะ อืมขอท่าขอท่า อ่าคนนอนผู้เดียวครับว่าต้องใส่เตียงน้อยๆได้ว่าได้ใส่เตียงใหญ่ๆเด้ แสดงว่าใส่ได้อยู่ฝั่งเดียวแม่นบ่ เดินนะครับ เดินเช็คเดินหาดู น้องตุ้ยสีมักตัวใดพวกนี้โอ้โหใบนี้เบลเลอร์เทอร์เลยตุ้ยข้างหลังนะ นี่ก็สวยนะ มีหลายสีเลยตุ้ยไอเห็นนะสีหนึ่งสีเทาตัวหุ่นนะตุ้ยคุณดิสีเทาตัวนี้ก็งามดิ
งามอยู่
แม่น นี่ก็สวยอยู่ สวย เออสีนี่ก็งามคล้ายๆกับตัวนั้นล่ะ อันนี้อันนี้ตู้ใส่อันซุ่มตู้ย่อยนี่ตู้กับสีบ่ได้เอาอีกว่ะ
บ่ได้ใส่เดี๋ยวไป
แม่นบ่
เอาหลัง
อ่า ตุ้ย สรุปว่าตัวนี้เห็นบ่
ตัวนี้ละ
อ่า
เอาตัวซ้ำนี้ละบ่ใหญ่กว่าผม
นอนผู้เดียวนะ <laughs> นอนผู้เดียวยังไงเด่นวะ เออ ยังหาที่นอนครับทีนี้นี่เรียกตุ้ยที่นอนซุ่มผ้าห่มนี่อยู่นี่ก็ได้
ไอ้เห็น ผ้าปูนน่ะ
ผ้าปูที่นอนบ่ผ้าปูที่นอนโดยมากสิอยู่ปูที่นอน อ่าผ้าปูที่นอน
สีชมพูอะงาม
เอาแบบขึ้นของเคสวะโดเรมอน
โอ้
<laughs> โอเคนี่โดเรมอนอย่างเดียวเลยเราเออคิตตี้สีคิตตี้สวย
ไอ้มันจะขูดว่ะ
คิตตี้สวยอ่ะ
มันเป็นไงวะจะขูด
อ่าเขาเขียนบอกอยู่ข้างกล่องอยู่น้อง โอ้ยี่ห้อดิสนีย์ราคาเนี่ยเอาเรื่องอยู่เลยดิสนีย์นี่
กล้าขูด
นี่สองร้อยห้าสิบได้กำลังสิครบแล้วครับเดี๋ยวเหลือผาปูที่นอน แล้วก็ปอกหมอนอยู่นี่ก็มีอีกตัวตุ้ยนี่เดสั้นนี่ตุ้ย นี่ตุ้ย มีหลายลายอยู่ด้วยนี่
สีเหลืองจับ
มักสีเหลืองบอก
สีเหลืองจับ
นี่ดิ ลายนี่ก็สวยได้น้อง
ห้าฟุตหนึ่ง
เออเบิ่งเบิ่งดีๆเด้อถ้ามันใหญ่โพด กำลังเลือกหาครับแป๊บหนึ่ง ง่ายห้องนอนไหม มักบละตุย
ไม่รู้คืนนี้อะ
ฮะ ผ้าม่านต่อ เลือกผ้าม่านต่อนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันเลือกซื้อของนะครับเดินหาซื้อของให้ทั่ว
นี่ยังวะ
นี่ เสียตุ้ยเหมาครับเหมาโรงงาน
ใจนะใจนะกูผม
ใจหนัก
ว่าเป็นนั้นกำลังหางานอ่ะรีวิวของมาเพิ่มอยู่
โอเค เสียตุ้ยใจหนักครับวันนี้ อันนี้พาเซ็ตเท่า
ซื้อเขาซื้อทีเดียวหรอพี่ยังไรอย่างเงี้ย
แมน ซื้อทีเดียวนำเลย
ถามว่าเตียงเตียงนอนมันมีอยู่นะผมแต่ว่าเตียงอ่ะเตียงมันอันใหญ่โพดบัดนี้มันเฮ็ดให้พื้นที่เราน้อย
มันไงโพด อืม
ที่แถวเราว่าอั่นเอาเตียงเข้าไปได้เหรอที่เราเอาเตียงใหญ่เข้ามาให้
อืมที่นี่มันมันมันกินพื้นที่โพด
แม่นผมก็เลยว่าเตียวอั่นให้แม่ต้อยเตียงต้อยให้แม่ต้อยเอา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 โต๊ะสามจุดห้ามาปึ๊บพอ
เขา อ่า
ในห้องผมก็สิอาจจะตั้งโต๊ะคอมตั้งโน้ตบุ๊กอิหยังซี้นะ
อ๋อโอเคไปหาเบิ่งพุ่มตัวครับ
เราก็บ่เอารถเข็นมาให้เนาะ
<coughs> จ่ายตังค์นะครับเสียตุ้ยกดไปกี่แสนครับเสียตุ้ย
อือ
<laughs> ไปครบไปครับบอกตุ้ย
บ่
เบิดไปสามแสน
โอ้
<laughs> ได้ครบแล้วครับอ่าซ้ำห้องใหญ่เงื่อนมาอีกกันบ่นี่
ก็ต้องของใหม่ก็ซื้อของของธรรมดาเนาะ
ซื้อของเขาไหมคือ บางอย่างบางอย่างมันนั่น
เอาพวกเครื่องอำนวยความสะดวกอิหยังต่างต่างซี้นะ
อ๋อคือคือคือก่อนหน้านั้นมันบ่ได้มีก็เลยซื้อเพิ่มซื่อๆอ่าบ่มัน
พวกตู้อิหยังซี้ก็บ่มีครับไอ้ก็เลยอาศัยว่าเอออันย้ายห้องก็เลยซื้อเลย
อ๋อ เลยซื้อเลยพอดีเตียงจังซี่เนาะคือก่อนหน้านั้นบ่ได้ใช้อยู่แล้วคือนอนธรรมดา
งานธรรมดา
อืมโอเคครบแล้วครับที่เดี๋ยว ไปต่อก็สิไปซื้อหยังอีกผู้นี่มีแนวซื้ออีกอยู่เนาะเดี๋ยวตามไปซื้อข้างนอกอีกเนาะ
โอเคครับ
คุณครับจอดอยู่คุณครับ ซื้อ มื้อนี้เสียตุ้ยคือทะลุงแล้วครับว่า ซื้อย่างหลายแต่ว่ารถนึงพุ่นน่ะรถนึงเลยนะ
รถโม่
<laughs> ซื้อรถนึงอันนี้ส่วนหน่อยครับ เดี๋ยวเหลือตู้อีกเดี๋ยวผมจะไปส่งอยู่บ้าน เออเดี๋ยวจะไปส่งอยู่บ้าน อู้แดดเอาคืนนั้นในแคบรถครับ แดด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  โอ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวยี่โฮมเลยเดี๋ยวเอาของขึ้นรถกัน เอาขึ้นไปเลยครับผมเอาขึ้นไปวางได้เลยนะฮะ อ๋อรายการยาวเป็นหางว่าวเลย
ไปแล้ว
อ๋อหนึ่งแสนสามหมื่น
เฮ้ยเดี๋ยว
หยอกหยอกหยอกเออ
เอาอย่างหลังเขาซื้ออะไรเงี้ยเท่าไหร่เขาร้ายกว่านี้หรอก
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอเค เอาเขาเลยครับ เอาของเลยนะครับอ่าไปพี่น้องครับสอนน้องงอเนาะตุ้ยเนาะ
เรียกกินเขาเลย
ไปกินเขากันเนาะไป
ไปเรียกเขาไอ้นุ่นก่อน
สวัสดีครับขอบคุณครับ หลายคนอาจสิสิงงแล้วก็สิสงสัยนะครับ ว่าเป็นหยังน้องตุ้ยคือได้ย้ายห้องว่าซั่นนะครับ เป็นหยังคือได้ย้ายครับน้องตุ้ย
พอดีว่า อั่น พื้นที่นะครับผม ห้องเก่าที่ผมนอนนั่น
ครับ
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิเฮ็ด อั่น เพิ่นสิรื้อออกนะครับผม
อ๋อ
รื้อออกแล้วก็เฮ็ด อั่น เรือนใหม่อิหยังซี้นะ อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับผม ก็เลยสิได้รื้อออก
ตรงนั้น
ก็เลยสิได้ย้ายลงไปฝั่งทางล่าง
อ๋อ อ๋อ
พอดีว่าห้องเก่ามันเป็น อั่น มันเป็นห้องว่างพอดีครับ มันเป็นห้องเก่าของตาแต่โดนอะ
อืม
พอดีเพิ่นออกไอ้ก็เลยว่าง
คือคือจริงๆจริงๆห้องนั้นมันมันเป็นห้องใหม่นั่นล่ะ คือเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ที่นี่ตาลอยู่ได้นิดนึง
แม่นครับ อยู่ได้คราวหนึ่ง
อ่า หลังจากนั้นเขาก็บ่อยู่เนาะที่นี่อันนี้บ่ได้พาดพิงนะครับ
ครับ
พูดถึงว่าประเทศนี้ตุ้ยก็เลยไปอยู่ห้องนั้นเพราะว่าหลังอ่าล่าสุดเพิ่นติดแอร์ไปพร้อม
แม่นเพิ่นติดแอร์ไว้
ติดแอร์ไปให้พร้อมเพิ่นก็เลยว่าอยากให้ตุ้ยไปอยู่หันดีกว่า มันค่อยสบายขึ้น
แม่นครับ
แล้วก็
ก็เลยสิย้ายลงไป
บ่มีผู้รบกวนพร้อมเนาะข้างล่างก็เงียบดี
ก็สิเงียบสงบดี สิซ้อมเพลงซ้อมหยังในหั้นล่ะ
อืม
บึ้มบึ้มบึ้มอยู่เทิงในหั้นล่ะ
ปาดเพิ่น
ซื้อแนวซับเสียงมาติดใส่ติ
เพิ่นซื้อฮอดตู้มาไว้ถ้าร้องคาราโอเกะเพิ่นพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้น้องชายข้อย อืมก็เลยได้ไปไปลงไปพุ่นเนาะก็สะดวกกว่าเก่าเนาะน้องตุ้ยเนาะ
สะดวกครับ
อืมโอเคโอเคนะครับหาย
จักหน่อย อั่น ออฟฟิศทำงานสิย้ายลงไปอีกคือเก่าตั่วบัดนี้
ก็สิย้ายลงไปหม้องเดียวกันนะครับจักหน่อยเพิ่นก็สิรื้อฟังเทิงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือไขข้อข้องใจนะครับ โอเคนะครับ หลังจากผมพาน้องตุ้ยมาซื้อของครบเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับหลายคนจะว่าเป็นคือซื้อใหม่จริงๆ คือก่อนหน้านั้นน้องตุ้ยบ่ได้ซื้อตู้เสื้อผ้าเนาะ
บ่มีครับ
เตียงบ่ได้ซื้อเอ่อชั้นรองเท้าหรือว่าตู้เครื่องแป้งก็สร้างนะครับน้องตุ้ยบ่ได้ใช้ก่อนหน้านั้น ที่นี่ตอนนี้น้องตุ้ยลงไปอยู่ห้องข้างล่างก็คือห้องใหม่ที่หัวหน้าแพ้วให้ไปอยู่ อ่าก็สิมีแอร์มีหยังได้บัดเท่นี้ก่อนหน้านั้นบ่นอนแอร์พร้อมนอนห้องพัดลมธรรมดานะครับน้องตุ้ยก็เลยอึ้งซื้อผ้าม่านไปติดอ่าซื้อเตียงซื้อตู้เพื่อไปเอ่อเขาเอิ้นว่าจัดให้เป็นระเบียบเพราะผมเห็นอยู่ว่าก่อนหน้านั้นน้องเอาวางไว้เทิงชั้นธรรมดาซื่อๆที่นี่เสื้อผ้ามันอาจสิยับนะครับ ก็เลยซื้อเตียงซื้อตู้เสื้อผ้าไปใส่
เสื้อผ้ากองเต็มห้องอยู่
ครับ
เกือบแม่นทับคนตายก่อน
ผม ผมเห็นเหมือนผมว่าป๊าดตุ้ยตุ้ยคือเอาวางไว้ทีมันไม่มองใส่ครับไอ้พอดีได้โอกาสได้ลงไปอยู่ห้องคุณแล้วเป็นมาตรฐานนะก็เลยสิซื้อตู้ซื้อตู้เสื้อผ้าซื้อเตียงเครื่องตู้เครื่องแป้งนะครับ ไปใส่ให้มันครบทุกอย่างนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับบัดที่นี่ก็สะดวกขึ้นเป็นระบบระเบียบขึ้นเนาะ <laughs> นี่เนาะก่อนหน้านั้นว่างไว้ก่อน
ว่า
เฮ็ดงานอย่างเดียวแล้วก็ทุกเสื้อผ้าเสื้อผ้าว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
มันหลายแรงครับ
มันหลายดีครับที่นี่ผมว่าป๊าดน้องกูคืออยู่แบบ
สิหอบไปขายเด้เสื้อผ้า
แบบ หลายอีดีนะครับเสื้อผ้าบางอันเพิ่นใส่บ่ได้จังซี่เพิ่นก็เอามาให้อ้ายใส่นะครับ แบ่งๆกันใส่ว่าซั่นอ่าก็มีแต่ยี่ห้อดีๆทั้งนั้นแหละน้องเอามาให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องตุ้ยผมมีหยังหลายเด้นะครับโดนๆจังได้ถ่ายคลิปนำกันบางทีต่างคนต่างยากนะครับ
ล่าสุดทายตอนพาไปหาหมอบ่
เออล่าสุดเลยนะโอ้โดนแล้วเด้ นานแล้วนะครับหลายอาทิตย์แล้วนะครับหลายคนสิว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยถ่ายนำกันจริงๆน้องก็เวลาหน่อยผมก็เวลาหน่อยครับคือต่างคนต่างเล็งเฮ็ดงานอยู่ระยะนี้
วันนี้พากันไปกินข้าวเหมือนว่ากินข้าวสิบ่ายสามเหรอ
ก็เลย <laughs> เข้าเศร้า <laughs> เข้าเศร้า
มายายครับพี่
นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องตื่นกินข้าวก่อนสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรขอบคุณสวัสดีครับผม